สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทย เรื่องพยางค์และคำนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายของคำว่าพยางค์ก่อนนะคะ พยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหรือหลายครั้งนะคะ อาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ
พยางค์คือ เสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งๆหรือหลายๆ ครั้ง โดยอาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ
เช่น ค่ะ เราเปล่งเสียงหนึ่งครั้งก็คือหนึ่งพยางค์นะคะ ต่อไป กิ กิ เราเปล่งเสียงหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือหนึ่งพยางค์นะคะ ทะเร ทะเร เราเปล่งเสียงสองครั้งนะคะ ก็คือทะเลมีสองพยางค์นะคะ โรงเรียน โรงเรียน เปล่งเสียงสองครั้งมีสองพยางค์ นาฬิกา นาฬิกา เปล่งเสียงสามครั้ง มีสามพยางค์นะคะ เราทราบแล้วนะคะว่าพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมาแต่ละครั้งจะมีความหมายหรือไม่มีก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูความหมายของคำกันนะคะคำหมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายนะคะคำหนึ่งคำอาจจะมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ
คำ หมายถึง เสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย โดยคำอาจจะมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้
เช่นคำว่าพ่อ พ่อเปล่งเสียงหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือหนึ่งพยางค์นะคะ ทะเล ทะเล เห็นไหมคะ เปล่งเสียงสองครั้งนะคะ ก็มีสองพยางค์นะคะคำต่อไปโทรทัศน์ โทรทัศน์ เปล่งเสียงสามครั้งนะคะ มีสามพยางค์นะคะคำต่อไปมะระกอ มะระกอ เปล่งเสียงสามครั้งมีสามพยางค์นะคะคำต่อไปรถจักรยานรถจักรยานนะคะ เปล่งเสียงสี่ครั้งมีสี่พยางค์นะคะ ซึ่งคำเหล่านี้คำว่าพ่อ ทะเล โทรทัศน์มะละกอ และรถจักรยาน เป็นคำที่มีความหมายคำแต่ละคำอาจจะมีหนึ่งพยางค์สองพยางค์สามพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องของพยางค์และคำนะคะ นักเรียนจำไว้ว่าพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา กี่ครั้งก็ได้ มีความหมายหรือไม่มีก็ได้นะคะ พยางค์นะคะ ส่วนคำว่าคำเนี่ย เมื่อเปล่งออกมาแล้วนะคะ ต้องมีความหมายเราถึงจะเรียกว่าคำนะคะ หลังจากนี้นะคะ ให้เด็กๆ คัดเนื้อหาพยางค์และคำนะคะ ลงในสมุดการบ้านนะคะ พร้อมกับทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปนะคะ แบบฝึกหัดให้นักเรียนทำลงในสมุดการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ